สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับโปรเจกต์ยักษ์อีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นคือการเปลี่ยนกระถางต้นบอนเพชรเจ็ดสีนะคะ เขาอยู่ในกลุ่มอโลคาเซียค่ะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เลยต้นใหญ่นี่เลยค่ะ ก่อนหน้านี้เขาอยู่ในกระถาง 17 นิ้วนะคะ เท่ากับบอน กระดาษด่างทองเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ คลิปแรกที่เราได้ลงออกไปนะคะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนค่ะจริงๆเหตุผลที่เปลี่ยนเพราะว่าหนึ่งรากมันแน่น แล้วก็พอเราไม่เปลี่ยนปุ๊บใบเขาจะยิ่งอยู่ยิ่งเล็กลงเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ รากเขาล้นอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม แล้วก็ใบเขาจะแบบ อย่างเงี้ย เล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆดังนั้นค่ะ เราก็เลยจะมาเปลี่ยนกัน ทีนี้ค่ะวัสดุปลูกค่ะไปดูในคลิปแรกนะคะ ว่าปลาผสมอะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการผสมยังไง คือเนี่ยค่ะปลาผสมทิ้งไว้2วัน3วันแล้ว แต่ที่ยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าฝนตก แต่ก็ถือเป็นการหมักดินไปในตัวนะคะ ก็มีทั้งหมด มีดินถุง มีมะพร้าวสับ มีใบก้ามปู มีมูลไส้เดือน มีผสมเพอร์ไลท์ลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาลองดูค่ะ ว่าเผื่อที่เราอาจจะเจอไข่เพชรเจ็ดสีก็ได้นะ นี่ค่ะ รากแน่นมาก เดี๋ยวเพื่อนดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอบดูนะคะเผื่อมีไข่ ไม่มีเลยค่ะ แต่ว่าดินเก่าที่เราใส่ลงไปรู้สึกว่าอุ้ย เจอไข่ เจอไข่กันทุกคน เราเจอไข่เพชรเจ็ดสีค่ะ นี่นะคะ นี่ ไข่เพชรเจ็ดสีของเรา แต่ว่า ไข่จะอ่อน อยู่เลย จะแกะดีไหมเนี่ย ทดลองเลยไหมคะ ทดลอง ตอนที่ ปลาได้มาค่ะ ปลาเนี่ยค่ะไข่เนี่ยค่ะ ใบเล็กๆแบบนี้เลยอะค่ะ แต่ว่า เขาจะแก่กว่านี้ค่ะ อันนี้มันไข่มันอ่อนมากเลยค่ะ แต่ว่า ช่วงนี้ราคาก็ แรงเหมือนกันนะคะ แต่เขากำลังฮิตใน เขาฮิตบอนกระดาษด่างกันเยอะเนี่ยค่ะปลาก็มีต้นแม่บอนกระดาษด่าง ยกเหนื่อยค่ะ ไม่มีแรงพูดเลยตอนนี้ <laughs> แต่ก็ดีใจนะ ได้ ไข่ เจ็ดสีด้วย เพราะว่าเขาพูดว่ามักจะให้ไข่ยากนิดนึงค่ะ เห็นไหม อ่ะ โอเค นี่นะคะ ถ้าเรารื้อไข่อ่ะเขาก็จะ กระทบ มันจะชะงักไปนิดนึงค่ะ นะคะ เผื่อฟลุกอีกก็ ถ้ามีหลายใบก็ เป็นการสร้างรายได้ได้อย่างหนึ่งนะคะ ปลาเอฟตอนนั้นไข่ใบ500เองค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ มีคนประมูลไข่อะค่ะ ใบละเป็นพันเลยนะ เคยเห็น 1,800 3,000 ก็มีนะคะ อุ้ย ว่าจะไม่แกะ แต่หลุดไปแล้ว นี่นะคะ ถือว่าไม่เล็กนะคะ แต่ว่าคือเขายังใหญ่ได้อีกอะ นี่ใบเขาจะถือว่าเป็นไข่อ่อนอยู่เลยนะคะ เสียดายอะ แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่มมูลค่าเนาะ แล้วก็เวลาเปลี่ยนกระถางเนี้ยค่ะ จะไม่แนะนำให้ทิ้งดินเก่านะคะ เพราะว่า ดินเก่าบางทีอาจจะเจอลูกไข่อะไรเงี้ยค่ะ เขาหลงถ้าเราไปทิ้งบางทีเหมือนบางสวนนะคะ ที่เขามีไม้เยอะๆ แล้วเขาเคยทิ้งดินนะคะ ก็ ไปขึ้นแถวที่เราทิ้งดินก็มีนะ ไหนๆก็รื้อแล้ว หนักมาก บางคนเวลาเขารื้อเพื่อไม่ให้กระทบต่อรากเยอะๆ เขาจะใช้น้ำฉีดนะคะ โห ให้ไข่ยากสมคำล่ำลือจริงๆเลยค่ะ จริงๆเขาน่าจะแบบมีมูลค่าเยอะกว่านี้ แต่กลายเป็นว่าไข่กระดาษไข่บนกระดาษด่างอะค่ะ กับขายดีแล้วก็มีมูลค่าเยอะมาก นี่เขาน่าจะใกล้เป็นไข่เยอะนะ ดูจากก้าน สรุปว่าน่าจะเจอใบนั้นใบเดียวค่ะ น่าจะเจอใบนั้นใบเดียวค่ะ นิ่งเลยค่ะรอบนะ โอ้โห ไม่เจอจริงๆไม่น่าเชื่อเลย ถ้าเทียบกับอายุของต้นเขาถ้าเทียบกับ บอนกระดาษด่างอะค่ะสมมติถ้าคนที่จะลงทุนในต้นไม้แล้วก็อยากต่อยอดไปไวอะค่ะก็คงจะเป็นเรื่องบนน่าจะเป็นบอนกระดาษด่างนี่แหละค่ะ นี่คืออาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนหันมาเล่นกันเยอะนะ อ๋อแล้วก็ปุ๋ยปลาจะใส่เป็นโอ๊ตโมโคสนะคะ เป็นสตาร์กันจีกันแมลงไว้ด้วยอย่าง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย จริงๆเดี๋ยวต้องใส่ไปเดี๋ยวป้าค่อยใส่ดินเพิ่มอีกนะคะ นี่ อันนี้มันลอยอยู่นะคะ เนื่องจากเมื่อกี้เราฝังไม่ลึกแล้วก็เดี๋ยวจะทำมาเพิ่มค่ะ นี่ค่ะ ของเก่าเขา ถือว่ารากเดินดีอยู่นะคะ รากเดินดีมาก อุ้ย คน ไข่ยักษ์ นี่นะ ถือว่าเราได้คืนทุนอีกแล้วหนึ่งนะคะ เขาชอบอยู่ข้างใต้โคนใช่ไหมสรุป เงินค่ะ เงินค่ะ ถอนมาค่ะ นี่ เห็นแล้วก็อยากจะคุยอีก <laughs> ถ้าบังเอิญเจอแบบนี้ ไข่ใหญ่มาก เมื่อกี้ไม่เจอเลยนะ เขาอยู่ใต้โคน คือเราไม่อยากกระลื้อเขามาก เพราะว่ามันกระทบกระเทือนนะ แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปดินไปเพิ่ม ถ้างอกถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาจะ นี่อ่ะ เดี๋ยวให้อัปเดตต้นบนกระดาษด่างที่เราเปลี่ยนนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่ไหมคะ นี่คือใบใหม่นะคะ ที่เราเปลี่ยนได้อาทิตย์ที่แล้ว ก่อนหน้านี้ค่ะ ดูใบเขาค่ะ เล็กมาก เนี่ยที่เราต้องเปลี่ยน เห็นไหมคะ การเปลี่ยนก็คือเพิ่มความสวยงามให้กับเขาด้วยนะคะ แต่เขายังไม่ค่อยกัดสีจัดนะคะ แต่เริ่มแล้ว เริ่มออกแล้ว นี่ค่ะ แต่ถ้าจะกัดสีจัด นี่เราเทียบเลย เทียบแบบใบต่อใบเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือใบเก่านะคะ นี่คือใบใหม่ คือใหญ่แบบ ใหญ่มาก นี่เหมือนกัน นี่ค่ะ บนกระดาษ ขอโทษค่ะ เพชรเจ็ดสีของเรานะคะ เขาแบบออกใบใหม่เล็กกระจิ๋วเนื้อค่ะ แต่เขากัดสีดีนะ กัดสีดีนะ สีแบบออกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็ไม่แน่ปาจะอาจจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนดินอีก เปลี่ยนกระถาง ให้อยู่ไซส์เดียวกันให้หมด บนกระดาษ เพราะว่าเขาบอกใบมันเริ่มเล็กแล้วค่ะ อาจจะกำลังมีไข่อยู่หรือไม่ก็ควรจะเปลี่ยนดินนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ สั้นๆนะคะ มาแบ่งปันกันเนาะ มาดูว่าเราเลี้ยงกันมาเกือบ1ปีนะคะ ตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภามีนานะคะ เลี้ยงจากไข่เล็กๆอย่างนี้เลย ไม่เลี้ยงไข่ประมาณไซส์นี้ค่ะ แต่จะเป็นไข่ที่แก่กว่านี้นะ จะเป็นแบบแข็งเลยอะ เป็นสีดำเลยนี่ไข่อ่อน แต่ก็ลองเพาะได้นะคะ เดี๋ยวยังไงอะค่ะ เราจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าประสบความสำเร็จในการเพาะไข่อ่อนแล้วเป็นยังไง เขามีการเจริญเติบโตที่ดีหรือไม่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ